ลดไป3เฟรมไอ้เหี้ยด่านแดกสเปคไอ้เหี้ย โอ้โหเดินเหี้ย ไปอัพครับ NVIDIA Quality อันนั้นนี่เหนื่อยใจนะกู
Get the motherfucking sniper.
They've deployed the hostage rescue team.
ให้กูเดินหน่อยเถอะไอ้สัตว์ให้กูเดินหน่อย
Putting down armor plate!
All right, I'm here. Drop the bags.
That's one.
Reload มึงยังช้าไอ้เหี้ย
Three bags and counting.
ไม่จริงไหวเหี้ย โอ้ย
That's five.
โอ้โห ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วมั้งไอ้เหี้ย ทำตัวมีประโยชน์ไม่ได้แล้วกู
That's seven bags.
ระเบิดมึงยังอันเลย
Sniper, no sniping!
แม่งล้อเลียนง่ายแล้วเหี้ยสัตว์เลย
That's 10.
ไปได้เหี้ย หน้า แต่ก่อนเล่นส่วนตัวแล้วแม่งไม่แดกขนาดนี้นะปรับแล้วแม่งขนาดไหนวะเนี่ย
Yeah, baby. Money in the bags.
บล็อกแม่งจนอันนี้หมดแล้วขนาดจอเสริมเลยไอ้สัตว์ จะกะให้ไปกินโคโนเดดเดดของล็อกสตาร์ไงวะเหี้ย เฟรมอันติมิตแม่งก็ให้มันโฟกัสแบบปรับเนาะไอ้เหี้ยแม่งคอมโบแม่งกับวิดีโออีกตก3ตก1 2 2 6หน่วยเดินเลขบันทึกโอ้โห แม่งได้ไปเล่นด่านซ้ำซากบ่อยเนาะเหี้ยเป็นบรรยากาศก็ไม่ได้นะกู โอ้ย รอมันเกิดก็ยังบนเหมือนเดิมนะกูน่ะเด้งเกมไหมน่ะ มุยงอยแดก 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 ไม่แดกได้เลยตัว มุยงอยแดก โอเค โอเคโอเค เกินไปหน่อยสัตว์ โอ้กูเบื่อจนหงอยแดกมาแล้วไอ้เหี้ย โอ้สติเลยเนี่ย ค้างมันก็เกินนะเหี้ยไปเข้าล็อบบี้แม่งก็เสี่ยงจะเล่นได้หรือเปล่าแม่งเสียเวลาแม่งขนาดนี้อยู่ โอ้โห เหนื่อยก่อนแม่งอันนี้เนาะไอ้เหี้ย เฮ้ยกูละเหนื่อยใจ เบิกมาทุน ระเวงอุปกรณ์ขนาดไหนวะเนี่ย แม่งระเวงตังแม่งบุญหัวแม่งหมดก่อนแล้วในสัตว์ ตะกายอยู่รอดแม่งก็เหนื่อยใจอยู่แล้วเหี้ย โอ้โหเกือบ5 นาทีมึงยังค้าง มึงโฟกัสเลยเนี่ย โอ้โหเล่นไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ด่าน ไม่สบอารมณ์แวดล้อมเนาะ เฮ้ยมึงเอาจริงดิเฮียมึงเอาจริงดิ สงสัยไปเล่นตามฐานะสังคมงบสเปคแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ซื้อมาเกือบเป็นพันเฮียมาตายเด็ก <laughs> ไม่แดกยาไม่ ปวดหัวอยู่เนาะ คลิปแท็บมึงได้เหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย เนี่ยมึงได้ยินเสียงไหมเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ย เด้งเดสก์ท็อปมึงยังกระพริบเลยเหี้ยอะไรของแม่งวะ ระแวงเขาไปอัปเดตให้มันอันนี้เนาะโอ้เขาสเปคไม่แรงแล้วแม่งมาอันล้อเลียนง่ายนะไอ้สัตว์ มึงค้างจอขนาดนี้เลยวะนี่แค่โอ้โห แต่กาเกมอื่นแล้วมันบุญหัวเนี่ยหนึ่งว่าได้แค่ปรับงบต่ำแล้วมันพอถูไทยได้เนี่ย engine รุ่นใหม่มึงยังออกอาการหนักขนาดนี้เลยไปเล่นไปเกี่ยวตัดต่อมันเกี่ยวข้องอะไรไหมภาพหรือเปล่าไม่รู้ เริ่มมั่วแล้วโอ้โห โอ้สมองเบลอร์ว่ะเหี้ย เดินมาแล้วแม่ง จะ แบงเขาจะเตะแม่งอันบุญหัวเดินมาได้เนาะแล้วแม่งมาอะไรของแม่งวะเนี่ยโอ้โห โอ้ประสาทแดกประสาทแดกไอ้เหี้ย